กะสัมภาระก็เต็มหนึ่งเด้อจ้ะกระเป๋าเพิ่นแล้วก็มีหมอน หมอนหนึ่งเว้าหมอนต้องมีเด้อจ้ะเอาไปให้เพิ่นนอน อยู่ในร้านประจำเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแต่ <laughs> เบิ่งเด้อของ <laughs> ของอยู่หลังรถแม่นึงรู้สึกว่าจะหลายขนาดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าอันนั้นเด้อจ้ะเพราะว่าก็มีเสื้อผ้าเนาะจ้ะมีผ้าแบบว่า ปั่นจังซี่นะจ้ะก็บ่ได้เอาออกก็ลางเทื่อก็ยังเอาไว้นี่ยังบ่ได้เอาออก <laughs> โอ้ยเบิ่งหลังรถแม่นึงกะเบิ่ง เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้แม่นึงกะ จะออกไปทำงาน เด้อจ้ะเด้อ แม่นึง กะ อยากอ่ามาให้เบิ่งเนาะจ้ะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันว่าแม่นึงออกไปทำงานนี่ แม่นึงเอาลูกไปนำจ้ะเลี้ยงลูกไปพร้อมทำงานไปพร้อม มันเป็นจั่งใดเออเป็นไปได้บ่อิหยังจั่งซี้นะจ้ะแม่นึงก็ทำวิดีโอให้เบิ่งเนาะจ้ะตอนแรกตอนนี้ก็แม่นึงกำลังจะออกจากบ้านเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ มีอิหยังแหน่ที่แม่นึงต้องเอาไป เพราะว่ามีลูกสาวเนาะจ้ะน้องส้มตำเอาน้องส้มตำเป็นที่ทำงานนำเนาะจ้ะเนาะ ใน ก่อนจะออกจากบ้านทุกครั้งเลยก็สิมีกระเป๋าด้วยจ้ะ อ่า มีกระเป๋า เดี๋ยวแม่นึงใช้ นี่เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าน้องส้มตำเด้อจ้ะที่แม่นึงเตรียมไปนำคู่มือ เตรียมไปนำคุณมือเด้อจ้ะสัมภาระนี่ ในกระเป๋าเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมี ผ้าเพิ่นตั้งแต่เกิดจ้ะ ผ้าเน่าๆเพิ่นเบิ่ง ปูยี่ปูย่ำมันจนแบบว่า เป็นหมู่แท่นี้แม่ของหมู่อีกที่หนึ่งเล่าเบิ่ง เราถักเราเอานั้นมาให้จ้ะตั้งแต่เกิดเลยเกิดใหม่ๆเลยเนาะเป็นแบบว่าให้ของขวัญวันเกิดวันเกิดนะจ๊ะมื้อเกิดมื้อแรกนะเบิ่งปูยี่ปูย่ำมุนหมดจ้ะอันนี้คือมักหลายมักหอมดมนอนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ มีผ้าห่มอีกด้วยจ้ะผ้าห่ม เนาะโอ้ย นี่จ้ะมีผ้าห่ม เนาะเอาไปห่มแล้วก็ต้องมีด้วยจ้ะพวก อ่าของขบเคี้ยวจังซี่เนาะจ้ะเนาะก็สิมีเตรียมไป ของขบเคี้ยวได้อในกระเป๋านี่มีหยังอีก ก็มีของเล่นเด้อจ้ะเด้อมีของเล่นนะ แล้วก็บางของเล่นแม่นึงก็เอาไว้อยู่ในร้านจ้ะ นี่เด้เบิ่งก็มีพวกสนุกสนอ่าพวกแนวกินนะจ๊ะเนาะผลไม้อ่ะ ผลไม้กล่องจังซี่นะจ๊ะที่มันเปิดกินเลยเนาะ ก็มี โทรศัพท์เนาะจ้ะ ที่ทำงานเนาะจ้ะที่ทำงานของแม่นึงก็ประมาณขับรถก็ประมาณสิบ สิบห้านาทีเนาะจ้ะจากอพาร์ตเมนต์ที่แม่นึงอยู่จังซี่เนาะจ้ะ
It's open.
And the highest is gonna be ninety-six.
ninety-six
Yeah.
อ่า ninety-six Fahrenheit เนาะจ้ะเนาะก็ทำงานเนาะจ้ะไปทำงาน ก็ต้องเอาลูกไปนำจ้ะ เพราะว่าเราทำงานจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ แล้วก็มันก็มีอยู่จ้ะพวก daycare ที่ดูแลเนาะ อ่า ดูแลเลี้ยงลูก รับเลี้ยงลูกให้เนี่ยจ้ะจ้ะ ให้เราจั่งซี้มันก็มี มีหลายจ้ะ มีหลายโพด แต่ว่าเมื่อแม่หนึ่งมาเทียบ มาเทียบใส่แล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่หนึ่งก็ทำงานมาที่เอ่อที่ร้านนี่ก็มานานพอสมควรเนาะจ้ะเนาะก็รู้จักเพิ่นดีก็รู้จักกันดีจั่งซี้นะจ้ะ เออ แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังที่แม่หนึ่งจะเอาลูกไปนำจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็เข้าใจจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าก็เป็นคนเอเชียคือกันเนาะ เออ แม่หนึ่งก็เลย เออ พอมาคิดถาม อ่า แบบ daycare จั่งซี้นะจ้ะ มันก็บ่ได้ถูกถูกเดะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ ก็บ่ได้ถูกถูกหรือว่าโรงเรียนจั่งซี้นะจ้ะ ก่อน ก่อนอนุบาลจั่งซี้เขาก็มีรับเนาะจ้ะเนาะ แต่แม่หนึ่งก็มาอย่างว่าบวกลบคูณหารไปแล้วมันมันก็ มันก็แพงจั่งซี้นะจ้ะ เออ มันก็แพงเราก็บ่ไหวจั่งซี้แม่หนึ่งก็เลย เออ เลือกที่จะเอาลูกไป อ่าทำงานนำเนาะจ้ะเป็นบางมื้อบางมื้อก็อยู่นำพี่สาวแต่พี่สาวบ่ยุ่งหลายเนาะจ้ะเนาะ จั่งซี้ก็บางเทื่อก็ถ้าพ่อเขาบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็ก็เอาไปอยู่นำพ่อจั่งซี้นะจ้ะ เออ ก็ช่วยช่วยกันไปนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เออ แต่ส่วนมากก็แม่หนึ่งก็เอาไปเฮ็ดงานนำเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเด้อจ้ะเด้อ ช่วงหน้าร้อนก็แม่หนึ่งก็เอา มาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าเอาไปจั่งใดเอาไปเฮ็ดงานนำได้อีหลีบ่ก็เอาไปได้อีหลีเนาะจ้ะ แต่น้อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เออ แม่หนึ่งต้องเว้าจั่งซี้ว่าบ่แม่นทุกร้านเด้อที่จะให้เอาลูกไป ยิ่งโดยเฉพาะอยู่นี่เขาบ่ได้สนใจเด้อจ้ะปัญหาของเจ้าคือปัญหาของเจ้าบ่แม่นปัญหาของของเขาเด้อจ้ะเด้อ งานก็คืองาน แต่ว่าแม่หนึ่งดีตรงนี้แหละ ดีตรงที่ว่า อ่า เจ้าของร้านเพิ่นเข้าใจ เพิ่นเข้าใจแบบกันเองนะจ๊ะ เออ กันเองว่าเถาะไป แม่หนึ่งก็เลย นี่แหละ ก็เลยทำงานนำเขาบ่คิดว่าจะหางานใหม่ ณ ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ว่ามันสบายใจนำจั่งซี้นะจ๊ะ เออ เลี้ยงลูก เอา เอาลูกไปเลี้ยงนำก็ได้จั่งซี้นะจ๊ะ แต่ว่าปีนี้น้องส้มตำเพิ่นก็เข้าโรงเรียนแล้วจ้ะแม่หนึ่งสมัครเข้าโรงเรียนแล้วอนุบาลเนาะจ้ะเนาะ ก็รอนี่ล่ะ รอเพื่อนเพื่อนพี่พี่รอโรงเรียนเขาเปิดเทอมนี่แหละจ้ะ ก็ไปแล้วก็เข้าโรงเรียนแล้วจ้ะบาดนี้ บางคนก็ก็สิงงก็สิสงสัยเนาะโอ๊ยเอาลูกไปเลี้ยงได้นำบ่โอ้คือดีแท้แม่นบ่จั่งซี้น่ะจ้ะเนาะก็ก็อีหลีเดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ อันนี้ก็ยังว่าเนาะจ้ะเนาะมันก็อยู่ที่ว่าเจ้าของร้านเนาะจ้ะเนาะเจ้าของร้านเพิ่นหรือว่า แต่ส่วนแต่ <laughs> ส่วนมากแล้วเฮ็ดบ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่าเราไปทำงานเราก็ต้องหาเอ่อคนเลี้ยงให้จั่งซี้นะจ๊ะแต่สำหรับแม่หนึ่งคือยังว่าคือแม่หนึ่งเว้าเจ้าของร้านเพิ่นใจดีแล้วก็รู้จักกันมาโดนจั่งซี้นะจ๊ะเออก็หอบไปเฮ็ดงานนำจั่งซี้ล่ะจ้ะก็บ่อยากจะเชื่อเดะเนาะว่าเอาลูกไปเฮ็ดอันที่เฮ็ดงานได้เนาะแม่นบ่จ๊ะเออ ก่อนสิเข้าร้านจ้ะมียังมีเวลาเหลือแม่หนึ่งก็แวะซื้ออ่าซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆนะจ๊ะก่อนจะถึงแวะซื้อซื้อขนมจ้ะขนมขบเคี้ยวให้ลูกก่อนนี่เด้อจ้ะขนม เออเพิ่นอยากได้ขนมเพิ่มอีกนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวก็สิเลือกก่อนขนมอ่า <laughs> เบิ่งลูกสาวข่อยพู้นน่ะเอ้าเอ้าความสุขของลูกคือความสุขของแม่เด้อจ้ะนี่นะเดี๋ยวเบิ่งก็สิเลือกแบบที่ลูกมักเนาะจ้ะเนาะอืมนี่นะเห็นบ่จ๊ะอันนี้ก็สองเหรียญเก้าสิบเก้าเด้อจ้ะเป็น อันนั้นจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะเนาะซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าน้อยๆจ้ะจ้ะโอ๊ยแม่หนึ่งจะขอตัวตัวเลือกซื้อแล้วก็สิออกไปร้านเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเหลือเวลาใกล้จะได้เวลาเข้างานแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตแม่หนึ่งขอขอเลือกขนมแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านเด้อจ้ะเด้อถึงที่ทำงานแล้วจ้า เดี๋ยวแม่หนึ่งก็ต้องแบกสัมภาระนะโอเค นี่น่าจะเข้ามาร้านแล้วแม่หนึ่งก็เบิ่งสภาพ
Oh, are you serious?
แบกสัมภาระหมอน <laughs> น่าจะนี่น่าจะ
Mommy.
เดี๋ยวเวกเวก
I got it, Mom.
โอเคเลยแม่เวเวโอ้นี่จ้ะสัมภาระนี่ก็นี่ก็สิอ่าจะเป็นที่ประจำที่น้อง อ่าส้มตำนั่นน้องส้มตำร้านเก่ามาเก่าสามสิบกว่าปีแล้วจ้ะร้านนี้บ่เคย remodeling ใหม่เลยเจ้าของน่ะเก็บแบบสภาพแบบเก่าๆเดิมๆเลยเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ก็เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะนั่งเนาะจ้ะเนาะนี่เด้ เบิ่งตอนลูกแม่หนึ่งก็ยังแล่นเล่นอยู่นี่นะจ๊ะนี่เห็นบ่เออตัวหนังเนาะจะเป็นลานบ่ใหญ่เด้อจ้ะเด้อเด้อ โอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่หนึ่งก็จะเริ่ม
This one is fun.
โอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่หนึ่งก็สิเริ่มอ่า เตรียมตัวทำงานเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลาเข้างานแล้วเนาะจ้ะเนาะ
Hey.
ก็นี่แหละจ้ะกับแม่หนึ่งก็ถ่ายเบิ่งว่าเอาลูกมาทำงานนำเป็นจังใดไปจังใดเอามาจังใดเนาะจ้ะเนาะก็ให้ถ่ายเพื่อนๆ
Show them, show them on mommy's phone.
อ่า เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็แม่หนึ่งขอลาไปก่อนเด้อจ้าจังใดก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งแหน่เด้อจ้าเอา
We're playing with this and you just shoot it like.
อืม มื้อนี้ได้มาสองคนยังแม่หนึ่งเว้าปิ้ง say สวัสดีค่ะให้มีก่อน
Bye.
bye bye say bye bye เลย
Bye bye. Bye bye.
อ่ะ
Oh.
เบิ่งได้ของเล่นมานำเล่น say bye bye ให้มีก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
Oh.
ขอบคุณค่ะให้มีก่อน
<laughs> Bye bye. ขอบคุณค่ะ
อืม
What happened?
ไปละจ้า บ๊ายบาย
I don't know.